สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับผม มาพบกับบ่าวต๋อยกกอก คือเหมือนเก่า คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้เอาอาหารของเจ้าโชคดีนะครับผม เอาอาหารของเจ้าโชคดีที่มันเหลือนะครับผม เอาไปให้น้องครับผม เอาไปให้น้องที่มีสองตัวนะครับ เขาก็น้องดำนะครับ ซึ่งเป็นน้องหมาที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่ก็เอาอาหารเม็ดนี่นะครับผม ที่ของน้องโชคเขานะครับ เอาไปทำบุญให้เขาได้ขึ้นสวรรค์นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ไป ไปอีกทีหนึ่งนะ คุณทองหล่อนะ ทองหล่อป้าผิน เดี๋ยวตอนนี้ไปให้ อันนี้เป็นน้องดำนะครับ มีสองตัว น้องดำมีสองตัว เนี่ย ไปให้เขา นี่น้องดำนี่ครับ นี่ อาหารเม็ด
จังบาท
มีไง เพิ่นเอาเหอะ เพิ่นเอาเหอะ ครับผมนี่ น้องดำ น้องดำตัวนี้นะครับผม ทำบุญนะครับ ทำบุญให้น้องโชคที่เขากินไม่หมดนะครับ น้องโชคก็เอามาให้สองตัวนี่น่ารักครับผม น้องดำ ชื่อว่านาเลอเพิ่น
เตี้ย
ไอ้เตี้ยบอกนะ <laughs> ชื่อว่าเตี้ยนะป้าผินนะ
หมอก
ไอ้นั้นชื่อหมอกนะครับ เจ้านี้ชื่อหมอก เนี่ยป้าผินนะ ก็ได้ทำบุญให้เจ้าโชคดีไปแล้วนะครับผม กำลังกินกำลังนอนเลยนะนี่ นี่กับข้าวนะครับผม ก็จานข้าวให้กินนะครับ โอ้ น่าสงสาร ครับผม ขอบคุณนะครับผม ทั้งนั้น ครับ ดีใจแล้วนะครับ ป้าผิน คุณทองหล่อ เอาอาหารเจ้าโชคดีนะครับผม ที่เขากินไม่หมดนะครับ มาทำบุญให้เขาแล้ว ส่งใจให้เขาขึ้นสู่สวรรค์นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจจะไม่เห็นที่สว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ป้าผินนะครับ คุณทองหล่อครับผม แล้วก็ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ พี่พะเยานะครับผม ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ